แต่สังคมยุคนี้ดูเหมือนว่า ชักจะตรงกันข้ามเหมือนที่อาจารย์แนะนำนะรู้สึกว่าถ้าใครได้โอ้อวดว่า มีวัตถุตามค่านิยมของสังคมไม่ว่าจะเป็นรถก็ดีเป็น บ้านใหญ่โตก็ดีตำแหน่งใหญ่โตก็ดีเนี่ยรู้สึกจะ แหมรู้สึกจะเป็นที่ยกย่องของสังคมมากกว่าคนธรรมดาที่ไม่มีอะไรก็ทำให้คนส่วนหนึ่งต้องพยายามที่จะ ถีบทะยานตัวเองขึ้นสู่
นี่แหละค่ะคำถามอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะถาม
อย่างนั้นบ้าง ครับ
สังคมอะไร สังคมของใคร
ครับ
ที่เป็นอย่างนี้ถ้าหากจะเหมือนอย่างที่ครูเคยพูดก็คือสังคมมิจฉาทิฏฐิหรือสังคมสัมมาทิฏฐิ แล้วทำไมสังคมปัจจุบันจึงมีการยกย่องสนับสนุนกระตุ้น ตั้งแต่เด็กเล็กๆขึ้นมาจนกระทั่งถึงผู้ใหญ่ให้หันมานิยมยินดีกับไอ้สิ่งข้างนอก เช่นวัตถุสิ่งของบ้าง ตำแหน่งการงานอำนาจชื่อเสียงอะไรต่ออะไรต่างๆบ้างโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง ถึงความถูกต้องของความเป็นไปได้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เคยคิดบ้างไหมมันก็ต้องย้อนกลับไปที่การศึกษานั่นแหละ การศึกษาเดี๋ยวนี้ที่มีการส่งเสริม ให้เป็นผู้นำเราต้องมีการอบรมเด็กๆให้เป็นคนเก่ง
ครับ
ให้เป็นคนมีความสำเร็จให้เป็นผู้นำซึ่งไอ้คนเก่งคนมีความสำเร็จนี่เราก็พูดกันมามากแล้ว เก่งกว่าเขาก็แน่นอนล่ะอดที่จะแข่งกับเขาเปรียบเทียบกับเขาแล้วตัวเองก็เป็นทุกข์ถ้าหากร้ายกว่านั้นก็คือเอาเปรียบเขาเบียดเบียนเขาเพื่อที่จะให้โอกาสแก่ตัวเองได้เก่งกว่าเขาได้ดีกว่าเขาหรือได้อะไรๆมากกว่าเขาซึ่งก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าอะไรที่เป็นส่วนเกินของคนหนึ่งก็หมายความว่ามาทำให้คนอื่นมีความขาดใช่ไหมคะมีความขาดมีความแย่งมันเกิดการเบียดเบียนกันแล้วและเราก็พยายามจะสร้างสังคมให้เป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันด้วยความเป็นสุขไม่ใช่เบียดเบียนกัน แล้วทำไมเราไม่แก้ ในเรื่องของการศึกษาแทนที่จะไปเน้นว่าให้เป็นคนเก่งให้เป็นคนมีความสำเร็จ ทำไมเราไม่นึกว่าเก่งก็ได้สำเร็จก็ได้แต่ให้รู้ว่าความสำเร็จที่มีคุณค่าที่สุด ของชีวิตของมนุษย์เป็นความสำเร็จที่งดงามนั่นก็คือความสำเร็จของความที่สามารถ จะให้โอกาสแก่ผู้อื่นได้มีความสำเร็จเหมือนตนบ้าง ไม่ใช่เราสำเร็จคนเดียวแต่เปิดโอกาสให้เพื่อนฝูงให้คนในสังคมมีความสำเร็จเหมือนอย่างตนบ้าง ทำไมเราถึงไม่ชี้ให้เด็กเห็นนี่แหละคุณค่าของความเป็นมนุษย์อยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่เราสามารถเปิดโอกาสแบ่งโอกาสให้แก่เพื่อน นี่อันหนึ่งนะฮะ
ครับ